น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมครับช่องอีสานบ้านนายเพชรครับ
บางท่านบางคนครับบ่มีเวลาที่จะเฮ็ดขาสะดุ้งมันก็ซื้อเอาครับพี่น้อง
ครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาลงหนองจับปลากันกุศลครับ
ครับอำนวยความสะดวกให้เลยครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องมาจาก
อยู่ที่หนองแสนต่อนะครับบ้าน
พ่อค้ามาจากจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง
ดอนแดงครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ
มืออาชีพแล้วพี่น้องเด้อขาสะดุ้ง
มื้อนี้บัตรราคา
บ่ดวงบ่ยั่งครับพี่น้องครับได้มาตรฐานครับร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยบาทครับทุกที่นั่งหนึ่งร้อยบาทครับอีกสักประมาณสิบนาทีครับสิบนาทีเพิ่นก็จะปล่อยยกยอยกสะดุ้งนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับ
ปล่อยจับปลากันกุศลครับมื้อนี้ครับ อีกสักครู่นะครับอีกสักครู่มาเบิ่งคลิปเต็มกันครับผม
ในมือคืนนี้ครับพี่น้อง สองโมงห้าสิบแปดนาทีเอาห้าสิบเก้านาทีเป็นสิริมงคล ครับกราบเรียนเชิญทางท่านผู้ใหญ่บุญธรรมบุญประสานได้กล่าวเปิดการจับปลาการกุศลไฟห้วยบ่อดอนปอหน้าบัดนี้ครับเรียนเชิญครับผม
ใกล้แล้วครับพี่น้องครับอีกสักครู่ครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ะขอบขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับที่ อ่าหลั่งไหลมาถือว่าที่เป็น น้องสุดท้ายในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็แล้วแต่นะครับ ตามที่ผมเช็คทีมงาน ที่ที่จับปลา ทั้งหลายนะครับเป็นเกี่ยงมาอาจจะเป็นน้องสุดท้ายละนะครับปีนี้ ปีหน้าฟ้าไม่เขาบอกกันไม่เด้อนะครับ สำหรับปีนี้สิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ อ่าวันนี้บรรยากาศดีฟ้าสีครึมๆบ่ฮ้อนนะครับ เอ้า จังไดก็ ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อนะครับปีนี้ อ่าให้โชคหมาน ทุกผู้ทุกคนบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วนะครับ เก้านาฬิกา ขอเปิดทำการจับปลาฝายห้วยบ่อดอนปอนณบัดนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
อ่ะเริ่มแล้วครับพี่น้องครับ มาลุ้นมาเชียร์กันครับ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาครับ ยกแรกแหกมานครับผม มีโดดบอมีโดดบอ โอ้โอ้โอ้ ออกจ้อยบ่ อู้ยออกจ้อยครับตุน อืม มาลุ้นมาเชียร์กันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อุ้ยปลาน้อยครับพุทธปลา ปลาน้อยครับพี่น้องครับ
หัวใจคอย เป็นเบอร์ มา และนั่งอยู่เพียงโลกมา ฟังแต่เสียงนกห้อง โอ้ยทางน้องแห่งกังวล
มาเบิ่งแจนี่เบิ่งครับ เป็นจังไดครับพี่น้อง
คิดไปใส่หนีบ่ คน ครั้งหนึ่งนั้นกับแฟน แม่นไปไกล เหลือแสน ให้ห่วงแฟน นั่นเด้อ อาย
ปลาน้อยปลาขาวซอยครับพี่น้องฮะ
เย็นไม่เว้น
ดอนนี่ครับดอนนี่ครับ
หน้าหนาวชวนไปหาฉันน้อยใจ หมดหน้าหนาวหน้าร้อนรอต่อไป
มาลุ้นมาเชียร์กันไปเรื่อยๆครับปลาคงยังไม่ได้แตกครับ
ในฝันหันหน้า ลุกนั่งยืนทำ
อ่ะมาเบิ่งหน้าฝายครับหน้าฝายเป็นจังไดครับหน้าฝายครับผม
เราบ้างไหมหนอ เป็นคน
แตกบ่แตกบ่ปลาแตกหรือยังครับ
นี่ก็
มาลุ้นมาเชียร์กันไปเรื่อยๆครับผม
ยังไม่
โอ้ เริ่มแล้วครับเริ่มแตกละ ปลาขาวสร้อย ปลาขาวสร้อยปลาขาวสร้อย
ตาปู่บ่เห็นเขาเลยวันนั้นแต่บางเอตะของนกอยู่บ่ทางบ้านเพิ่นมาเพิ่นนักหารออยู่มันปีแต่บ่มีน้ำลายที่ลอยไปหมดแล้วมองไปแถวหัวสารกลับมาที่บอกว่าขังชอบมันจะอยู่
ปลาขาวสร้อยครับพี่น้อง
ร้องลงยิ้มยำน้ำเปื้อนโคลน
มาครับมาดูเจนี่เบิ้งครับเป็นแนวเหรอครับเป็นแนวเหรอ
จำได้ไหมนะ คนนั้นเป็นคำพูด
อ่ะมาลุ้นอบตศูนย์ท่องศูนย์อบตท่องศูนย์
ใจดึง
เป็นจังไดเป็นจังได
คอยนะคอยจะน้อยใจ จากวันเปลี่ยนไปคอยเปล่าเขาไม่มาเยือนข้าวปลาไม่กินโลกร้ายมันยิ่งคอยเตือนน้ำตาเป็นเพื่อน
ช่วงแรกๆครับปลากันยังไม่ได้แตกพอบันไดครับ ปลายังโอ้เต้นออกแล้วครับพี่น้องโอ้ยเสียดายครับนะ โอ้ย ปลาคอใหญ่ครับออกละ ออกไปอาดลาดแล้วครับ
กับตอนยังเสียงหาตาเบาๆกันละบ่เสียงลมตาเบาๆกันละบ่แสนอาวา
ออกไปอาลาดบ้านทงครับบางยาหน่อยครับ
ตายแล้ว เสียใจ
ปลาขาวสอยครับพี่น้องครับขาวจักภาคจักภาค <laughs> ขาวกระดุงครับขาวกระดุงมาเป็นขาวขาวป่า โอ้ยปลาขาวสอยครับพี่น้องถึกอยู่ครับเริ่มละเริ่มแตกปลาเริ่มแตกอะ กรีดอย่างน้อ ปลาใหญ่ถึกบ่เนาะ <laughs> มาลุ้นมาเชียร์ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ย
เนี่ย โอ้
เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้วครับพี่น้องฮะ กระดุ้งนี่หมานขนาด ป่ายังเข้าครับป่ายังเข้าครับกระดุ้งดังนี่ครับ ป่ายังเข้าครับ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน โอ้ <laughs> อ่ะมาลุ้น กระดุ้งกระเทยน้อย มาลุ้นมึงดูมาลุ้นกระดุ้งกระเทยน้อยมึงดูครับโอ้ บอกเขา พูนครับน้องเออปลาขาวสอยเริ่มแตกครับ ขาวสอยเริ่มแตกครับพี่น้องครับ
นี่ข้างหลัง
อ่ามาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ โอ้พี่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  โอ้ยพุ่นครับพี่น้อง อยู่ตะฟังพี่ครับตะฟังพี่ก็ถือดีอยู่ครับอ้าวถือดีแท้ว่ากระดุงดังนี่ไหม หมานดีแท้ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ปลาปีนี้จะคือปีก่อนบ่ครับ จะเหมือนปีก่อนไหมครับผม โอ้ กระดุง ปลาน้อยแตกสุดสวด อ่ะมาลุ้นดอนนี่มองเก้าครับมองมันๆนี่ครับ <laughs> เออตั้งหมานดอกเขาว่าจั่งซั่นดอนนั้น <laughs> ใสครับใสใสใสพี่น้องใส ตะกล้องน้ำบ่ทันล่ะครับ อย่างน้ออย่างน้อโอ้ของยายเขาครับเสื้อแดงๆนะครับผม ปลาอย่างน้อปลาอย่างน้อปลาตองกายครับผม ปลาตองกายไงครับพี่น้อง อ้าวเสร็จเรียบร้อยครับ มื้อนี้กะ ปีนี้ก็ปลา บ่หลายเท่าที่ควรผมว่านะ บ่คือปีที่แล้วครับน้องแสนต่อเนาะครับพี่น้อง บ้านดอนแดงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับมื้อนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ทุกที่นั่งหนึ่งร้อยบาทครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใต้คลิปนะครับ อ่ะมาเบิ่งแจนี่ครับแจมันนี่ครับ ฝนก็ตกลิดๆแล้วครับ ฝนตกเริ่มฝนตกรินนะครับ ปลายังบ่ขึ้นโคกบะ เรื่อยๆครับพี่น้องเรื่อยๆครับผม ชมคลิปกันไปเรื่อยๆครับมารุนมาเชียร์กันไปเรื่อยๆฝนเริ่มตกแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs> โอ้ โอ้พี่ครับพี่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 น้อง ขอแพนกล้องเร็วๆก่อนเด้อครับโอ้ย เรียบร้อยเขาเจ้านั่นเรียบร้อยแล้วฮะ
ต้นสามสิบไปสี่สิบ
มามารุ่นยายเราได้ปลาตองไงเมื่อกี้นี่ครับ อ้าวกินแห้วเว้ยดองนี่ โอ้พี่ครับพี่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 ขอแพนกล้องเร็วๆนะครับอื้อหือบ่ทันครับบ่ทัน บ่ทันกล้องกล้องบ่ทันครับ โอ้ ปลาขาวสอยน้อยครับพี่น้อง เต้นอยู่ครับเต้นอยู่ อ่ะมาลุ้นฟังนี้ครับ ลุ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้พี่ครับพี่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 โอเคครับ ปลายังอีกเนาะปลายังอีกเนาะเข่านี่ครับบ่เข่าอีกแล้วเราตั้งหมานดอกใหญ่นี่ <laughs> เข่าอีกแล้วเราตั้งหมานครับพี่น้อง <laughs> ปลาโดน้อยครับปลาโดน้อยปลาค่อยน้อย
ฝากตอนพี่น้องเป็นผลงานกระลองกระล่ำก่อนเก้าๆค่ะเพราะได้มวนได้ซืนน้ำกันเนาะ
กระบอกน้อยนะครับใหญ่เติบอยู่
เขาขึ้นน้ำปลาขึ้น มีจุดประสงค์
มาลุ้นมาเชียร์กันไปเรื่อยๆครับสิบ
ที่มา
นาทีแรกครับพี่น้อง
แต่งน้อง ไปขัดข้องอยู่บ่อนใด
ป่าช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้แตกพอปานใดเนาะครับ
ลงตัดชุดทิมไว้ ว่าสิใส่ให้สมหวัง
ผิดคาดครับปานนี้ครับผิดคาดครับ
กันเลยอัง
โอ้ยออกจ้อยครับ
เจ้าเฝ้าหา
กล้องบ่ทันครับ ปลาใหญ่เขากระเทยน้อยครับ
อะไร เสียเน
เต้นออกจ้อยนะครับ ใช้ปลาโดใหญ่ตัวนั้นละ <laughs> เครียดขนาด <laughs> ปลาโดนออกกระดุง
สัญญา
ความเครียดขึ้นเลยครับพี่น้อง
น้องก็จะแจงข้าวปลา ตักข้าวแต่แล้ว
เรื่อยๆครับมาลุ้นมาเชียร์กันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
หายไปในเมฆาวหลอกกระเซ้าหารอดวงใจ
เอายกอีกแล้วครับ
สัญญาสัญญาอะไรมาหมายหมด ที่คนเขาเกินไป
อ่ะมาลุ้นมาเชียร์กระเทยหน่อยมึงดู
กล้ามองหน้าใคร
ข่าวบ่
แม่น้องเสียใจเจ้าบ่ให้พ่อกลาย
ข่าวบ่
เอาแซ็กโซโฟน
เต้นออกแล้วจะไปทางไหนนะครับพี่น้อง ปลาครับพอประมาณครับ ปลาขาวสร้อยครับปีนี้บ่บ่บ่หลายปานใดครับปลาปีก่อนยังหลายนะปีก่อนนี่ยกขึ้น ยกขึ้นแตกสวดๆนะครับปีก่อนปีนี้บ่ปานใดครับปลา รู้สึกว่า รู้สึกว่าจะบ่ปานใดครับปีนี้ครับ เข้าแล้วครับปลาใหญ่เข้าแล้วครับปลาใหญ่เข้าแล้วครับโอ้โอ้โอ้ เข้าบ่เข้าบ่ครับเข้าของบ่ครับเข้าของบ่ รุ่นครับรุ่นครับรุ่น รุ่นครับโอ้ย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 ออกซะเนาะ เสือฟ้าครับพี่น้องครับกระดุ้งเสือฟ้าครับ โอ้ยเรียบร้อยครับปลาตองกายบ่นะ ปลาตองกายใหญ่บ่ครับ โอ้ ครับ ขออนุญาตครับเขากระดุ้งใหญ่อีกแล้วครับ อยู่บ่ครับอยู่บ่ เสือน้ำเงินอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ โอ้เรียบร้อยครับปลาตองกายคือกันครับผม ปลาพอประมาณครับมื้อนี้ครับพี่น้องมาลุ้นมาเชียร์กันไปเรื่อยๆครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้เข่าอยู่ครับเข่าอยู่เข่าอยู่เข่าอยู่ หม้อกระดุงนางเสือสีเอ่อ สมนี่หมานขนาดครับพี่น้อง เข้าตลอดแล้ว ครับพี่น้องครับช่องอีสานบ้านนายเพชรครับผมก็ขอฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใต้คลิปนี้นะครับครับวันนี้ครับช่องอีสานบ้านนายเพชรครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ